แล้วนะคะ เราจะมาต่อจากคลิปเมื่อกลางวันกันนะคะ ที่เราทำกันบอกว่าถึงเม็ดที่9แล้วเราจะมาเชื่อมแขน นี่นะคะ ที่จะมาเชื่อมแขนกัน แล้วบางคนอาจจะดูในคลิปนั้นไม่เข้าใจนะคะ เราจะมาวนดูอีกรอบนะคะ ดูอีกรอบนะว่าเราจะทำยังไงนะคะ พอเรามาทำถึงจบเม็ดที่9แล้วนะคะ นะคะ เราจบเม็ดที่9นะคะ นับนะคะ 1 2ได้ลงไปนิดนึงนะคะ นับนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะ พอจะจบแถวที่9นะคะ เราจะทำแบบนี้ทุกอันเลย เห็นไหมคะ เราจะต้องมีโซ่ คอมโซ่แบบนี้นะคะ เราจะคอมแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราจะคอมแบบนี้นะ เห็นไหมคะ เราจะต้องทำแถวจบนะคะ คือแบบนี้ เห็นไหมคะ เราจะเริ่มทำจากตรงนี้เลยนะคะ เริ่มทำตรงนี้รอบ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 ไปเลยนะคะ รอบไปรอบไปพอจะถึงตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ถึงตรงนี้นะคะ เราจะทำที่พอคอมแล้วเราจะนับจาก 1 2 3 4 เห็นไหมคะ งานแยกแขนนะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหม เห็นชัดๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ มาอธิบายให้ฟังเลยนะคะ จะลองเชื่อมแขนฝั่งนู้นให้ดูอีกรอบหนึ่ง นี่นะคะ เห็นไหมคะ เราทำมาทั้งหมดแล้วนะคะ จะมาถึงข้อมไม่ข้าวโพดของเรานะคะ แถวจบนะคะ เราจะนับ 1 2 3 4 เห็นไหมคะ มันจะมีทั้งหมดอย่างนี้นะ เราจะนับจากทางนี้นะคะ ทางขวามือทางนี้นะคะ จะเป็นช่วงตัวเสื้อ ส่วนทางซ้ายมือจะเป็นแขนนะคะ ซึ่งเราไม่ต้องสนใจนะ เราจะสนใจสีฝั่งจากตัวเสื้อของเรานะคะ นับ 1 2 3 4 พอนับ 4 แล้วนะคะ เราจะทำ3ห่วงค่ะ นั่นคือการทำห่วงนะคะ 1 2 3 แล้วข้ามมาทำ F นะคะ F ฝั่งนี้เห็นไหมคะ นี่ค่ะ F จากฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ แป๊บหนึ่งนะ นี่นะคะ มาทำให้ดูกันชัดๆอีกรอบนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ให้ดูมุมกว้างๆนะคะ ดูมุมกว้างๆ เราจะได้ไม่เข้า เราจะได้ไม่งงนะคะ ไม่ตกกล้องนะคะ เราจะทำจากตรงนี้นะคะ พอทำเริ่มแถวใหม่นะคะ คือทำ F เสร็จแล้ว ขึ้นเริ่มแถวที่10 เราจะต้อง มี F1 โซ่2 ทั้งหมดตลอดนะคะ เราจะนับเริ่มแถวนี้โดยการเชื่อมไหล่นะคะ คือการเชื่อมรักแร้นะคะ คือการแบบนี้ค่ะ พอทำ F1 โซ่2 มาจนถึงรักแร้ครั้งที่1นะคะ เห็นไหมคะ จะใช้ marker สีขาวทั้งคู่นะคะ เราจะเข้าใจตรงนี้นะ ที่เราทำ marker ให้สีมันเหมือนกัน เพราะเวลาเราจะได้เข้าใจว่าทางนี้มันคือซ้ายและขวานะคะ มันคือซ้ายและขวา มันคือมีทางซ้ายและขวาอะไรอย่างนี้นะคะ พอถึงตรงนี้นะคะ 3 โซ่นะคะ เราจะทำงาน3ห่วงเลยค่ะ ทำงาน3ห่วงนะคะ 3ห่วง โดยการนับอะไรคะ ฝั่งนี้คือฝั่งตัวเสื้อค่ะ ฝั่งตัวเสื้อเราจะนับ4หลักใช่ไหมคะ แล้วก็จะมานับตรงนี้เหมือนกัน คือฝั่งตัวเสื้อเหมือนกัน นะคะ เป็นฝั่งตัวเสื้อเหมือนกัน เราจะนับ 1 2 3 4หมายความว่างานของเราจะข้ามนะคะข้ามจากตรงนี้มาอยู่ตรงนี้คือหลักที่4นะคะดูให้ดีๆนะคะ มันจะเหมือนกันนะเราจะมาประกบกันเลยนะคะเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้คือ4นะคะ1 2 3 4ฝั่งนี้เราก็จะต้องทำเบอร์1 2 3 4มันเหมือนกันนะคะเริ่มเชื่อมเลยนะคะ ของหนูจะใช้3ห่วงนะคะ เพื่อจะกันรักแร้ไม่ให้ล้างนิดนึงเนาะ แต่บางคนไม่จำเป็นก็ได้นะคะถ้าเราพอดีแล้วหน้าอกได้แล้วก็ทำเลยนะคะเห็นไหมคะนี่เราจะข้ามมาเลยค่ะ1 2 3 4เราจะลงที่จากตรงนี้นะคะพันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ เพื่อจะทำเป็นแถวนะคะอันนี้นะคะเห็นไหมคะอย่างนี้นะ นี่นะคะเห็นไหมคะแบบนี้นะคะเห็นไหม ข้ามฝั่งมามันจะเป็นแถวเลยค่ะมันจะต่อเนื่องกันเห็นไหมคะ มันจะต่อเนื่อง ทำให้เราเข้ามาในแถวเดียวกันเลยนะคะ นี่นะเดี๋ยวดูนะคะ ลงไปใกล้ๆหน่อยนึง จะได้รู้เนาะจะได้เห็นกันทุกคนนะคะ นี่ค่ะ1 2นะคะ F นะคะทำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆเลยนะคะทำไปเรื่อยๆ แล้ว เดี๋ยวจะไปเชื่อมฝั่งนู้นให้ดูนะคะว่ามันจะทำได้ยังไงนะคะ มันก็เหมือนกันหลักก็คือฝั่งนี้เหมือนกันเลยนะคะ หลุดกล้องค่ะหลุดกล้อง1 2นี้นะคะทำไปเลยค่ะทำไปจนถึงฝั่งนู้นนะคะแล้วเราจะมาเชื่อมให้ดูอีกรอบนะคะ ทำไปถึงฝั่งนู้นเราจะเริ่มเชื่อมให้ดูอีกรอบค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะเรามาต่อกันเลยจากฝั่งนี้นะคะฝั่งนู้นเราเชื่อมไปแล้วนะคะก็จะเหลือฝั่งนี้เนาะฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะทั้งฝั่งขวามืออันนี้คือตัวเสื้อนะคะเราใช้ marker สีเหลืองทั้งคู่นะคะเป็น marker สีเหลืองทั้งคู่เนาะเห็นไหมคะ อันนี้จะซูมเข้ามาใกล้ๆหน่อยเราจะเชื่อมให้ดูเลยนะคะนับจากทางนี้นะคะ4ช่องค่ะ1นะคะ2ค่ะ เอาใหม่นะคะกล้องไม่เห็นกล้องไม่เห็นมือเอาใหม่นะคะนะคะ มัวแต่ถักงานไม่ดูกล้องนะคะว่ามันได้มือเราไหมนะคะ2นะคะ3นะคะ4ค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ1 2 3 4ถึงเวลาทำ3ห่วงค่ะ จะพยายามปรับปรุงขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะว่า ยากจังเลยอะทำงานแบบนี้ ก็ทำไม่ค่อยเป็นเนาะ นะคะ1ช่องนะคะ 2ค่ะ2นะคะ1ค่ะ ได้แตก2ค่ะ ทำมาแบ่งปันนะคะ ก็ กุกกักบ้างนิดหน่อย3นะ ฝั่งนี้นะคะฝั่งที่2จะแตกต่างจากฝั่งทางนู้นนะคะ จะแตกต่างจากฝั่งอีกข้างหนึ่งนะคะข้างนู้นจะทำเป็นเม็ดข้าวโพดนะคะข้างนี้จะ F จบแถวนะคะ F จบแถวที่9นะคะ F จบแถวที่9เราจะนับนะคะ1 2 3 4เราจะข้ามฝั่งมาเลยค่ะ ข้ามฝั่งมาเลยนะคะ ถึงตัวที่4นะนับนะคะ นับนะคะนับนะคะ1 2 3 4เนี่ยค่ะ เช็คงานนะคะทุกจุดต้องเช็คงานนะคะ ไม่ใช่คือรื้อนะคะอันนี้นะคะเราจะซีเลยค่ะ นี่คือการจบแถวในการเชื่อมนะคะเราก็จะเริ่มแถวใหม่ในการ โซ่5เหมือนเดิมนะคะลงในช่องถัดไป นะคะ แบบนี้นะคะเห็นไหม เหมือนปกติแล้วค่ะ แต่แถวนี้นะคะ เราจะไม่ เพิ่ม V สักคันเลยนะคะเราจะทำเป็นแบบ ทรงศอกลงไปจากหน้าอกนะคะเพราะหน้าอกเราได้แล้วเนาะเห็นไหมคะถึงแล้วถึงทำเม็ดแรกนะคะก็จะเป็น โซ่2นะแล้วก็ทำ F 5 ครั้งนะคะแบบนี้นะคะ พยายามไม่เคลื่อนไหวมือเดี๋ยวมันออกนอกกล้องอีก <laughs> นี่นะคะแล้วก็ทับจบนะคะ ทำ F นะดึงผ่านนะคะ เห็นไหมคะโซ่2ใหม่ อย่างเงี้ยทำเงี้ยไปค่ะเรื่อยๆเลยนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมา การทำชายนะลายชายนะคะ เห็นไหมทำแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆเลย นี่คือการ ไม่เพิ่มลายแล้วนะคะ เราจะทำแค่ลายเท่าที่เห็นนี้นะคะไม่ยากนะคะตรงนี้นะทำไปเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือการขึ้นข้ามนะ นี่คือการทำการข้าม รักแร้นะคะเผื่อนิดนึงแต่ถ้าคนที่ได้ไซส์พอดีไม่ต้องเผื่อนะคะเชื่อมไปได้เลยนะคะเชื่อมไปได้เลยแบบนี้นะคะ แต่สำหรับหนูว่าเผื่อนิดนึงเผื่อลูกค้า รักแร้จะล้างอะไรอย่างนี้นะคะเราจะเพิ่มตรงนี้ไปเลยนะคะแต่เพิ่มมากไม่ได้นะคะมันมีผลกับ แขนเสื้อเรานะแต่ตัวเนี้ยเราสามารถแก้ไขได้เราสามารถลดโซ่อะไรได้งานโครเชต์คิดนะคะ แล้วมันจะมีอีกแบบหนึ่งคือการ คือการ เข้ารูปโดยการลดช่องข้าวโพดนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะอันนี้คือการ 1F 2 โซ่แล้วทำเป็นข้าวโพดแล้วก็2โซ่แล้วก็ 1F นี่คือการไม่ได้ขยายลายนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการขยาย เขาเรียกว่าอะไรนะทำรัดรูปให้ดูนะคะโดยการทำงานเนี่ยให้มัน สอบลงนะคะเหมือนกับการลดช่องนะลดช่องโซ่นะคะ ลดช่องโซ่โดยการ F ค่ะเดี๋ยวดูนะ นี่นะคะไปเรื่อยๆก่อนนะคะ นี่ค่ะโครเชต์ไม่มีอะไรตายตัวค่ะ ปรับเปลี่ยนเอานะคะ มันคือการสนุกอย่างหนึ่งนะสำหรับหนูนะคะ งานที่ยากยิ่งสนุก มันคือความสนุกอะค่ะ ยากแก้ยากอะไรยิ่งยากยิ่งชอบนะคะมันท้าทาย นี่นะคะ ทำไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวจะทำการรวบเม็ดให้ดูนะคะถ้าเราอยากจะได้แบบเข้ารูปนะคะ แต่เราเข้ารูปนะคะถ้าการเข้ารูปนะทุกอย่างนะคะเราจะต้องเริ่มเข้ารูปตั้งแต่ประมาณขอบยกทรงของเรานะคะขอบเสื้อใน เพราะว่าเราจะต้องใช้ เข้ารูปตั้งแต่ใต้ฐานอกเพราะว่าโครเชต์ต้องการระยะในการลดนะคะ กะกะเอาเนาะจากใต้ฐานอกนะคะ ขอบยกทรงเนาะเพื่อที่จะ ให้งานมันสอบลงไป หลักเดียวกันนะคะจะให้บานก็เหมือนกันค่ะก็ต้องหลังจนประมาณขอบยกทรงเนาะหนูก็ไม่รู้นะแต่เราคือคิดเองค่ะกะกะเอา ว่าขนาดนั้นอ่ะมันบานมันน่าจะกำลังจะเริ่มบานหรือกำลังจะเริ่มหุบมันจะสวยนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่เห็นไหมอันนี้คือการถึงแถวเขาแล้วนะคะแต่ถ้าเราอยากจะให้มันงานมันสอบลงคืองานเข้ารูปนะคะเราจะ F ในช่องก่อนเม็ดข้าวโพดนี่ค่ะ เราทำ2โซ่นะคะ จิ้มไปในนี้2โซ่ 2F ค่ะ1 2นะคะ แล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้3อัน อย่างนี้นะคะ2 3และ F ค่ะแล้วก็หมุนกลับนี้นะคะ ทำเป็นเม็ดข้าวโพดของเรานะ ช่องมันจะหายไป1ช่องนะ อันเนี้ยอย่างเงี้ยช่องก็จะหายไป1ช่อง2เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปลงตรงช่องถัดไป นี่นะคะ เห็นไหมคะ ช่องก็จะหายไปแล้ว1ช่อง ช่องก็จะหายไปเลย จากที่เคยใช้เห็นไหมคะ ช่องก็จะหายไป1ช่อง นี่คือการจ้ำงานนะคะ จ้ำงาน ให้งานอะ มันหายไป ใครอยากได้เข้ารูป เราก็จะใช้แบบนี้นะคะ หลักแบบนี้เห็นไหม หลักแบบนี้ ถ้าเราทำลายปกติมันก็จะเป็นแบบนี้ F1 นะคะ F1 F4 โซ่2 F4 โซ่2แล้วก็ F1 นี่คือการงานทำทรงสอบลงไปทรงสอบลงไปนะคะ จะทำแบบนี้คือจะตรงๆลงไป แต่ถ้าใครต้องการงานที่แบบเข้ารูปนะคะ งานเข้ารูป เราจะใช้แบบนี้ค่ะ คือการ F ลงไปในหลักในช่องก่อนที่จะถึงนี้นะคะ2อัน กี่อันก็แล้วแต่ก็แบ่งครึ่งๆไปเนาะครึ่งหนึ่ง แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งนะคะ มาแล้วก็มารวบรวมกัน ช่องเขาจะหายไป1ช่องเห็นไหมคะ นี่คือการสอบงานลงไปคือเหมือนกันว่าทำงานเข้ารูปนะคะ แต่เราต้องเกลี่ยงานนะคะ การเข้า F นะคะ เราต้องเกลี่ยงานนะคะ ไม่ใช่ว่าจะทำอันต่อไปก็ F ไปอีก F ไปอีกอย่างเงี้ย มันจะดูแบบเข้าไปคือครั้งนี้อาจจะเป็น F รวบแบบนี้เข้ารูปนะคะ ให้ถ่ายไปช่องหนึ่ง ช่องต่อไปแล้วก็ทำแบบปกติตามอันนี้ แถวที่3แล้วถึงจะกลับมา F แบบนี้อีกรอบหนึ่ง มันจะทำให้งานเข้ารูปแบบ balance แล้วก็ดูสมบูรณ์นะสมดุลนะคะ แต่ก็แล้วแต่ค่ะ เทคนิคใครเทคนิคมันเนาะ มันไม่สามารถที่จะบอกกันได้ว่าอะไร มันไม่100%นะคะ วันนี้เราจะจบการเข้าแขนเห็นไหม เข้าแขนนะคะ แก้ไขจากเมื่อเช้านะคะ เมื่อเช้าอาจจะไม่เข้าใจกัน เห็นไหมคะ ให้ดูนะคะ นี่คือการจบงานข้างหนึ่งนะคะ แล้วพอขึ้นต่อไปเนี่ย เราก็จะมาจบงานตรงนี้ เห็นไหมคะ อันนี้เราจะเกี่ยวขึ้นมาเพื่อจะทำเป็นห่วง แล้วจบงานที่แถวนี้นะคะ อันนี้นะ อันนี้คือแถวจบงานนะคะ ส่วนแถวที่ขึ้นงานนะคะ จะเป็นอันนี้นะคะ แถวที่ขึ้นงาน อันนี้นะ อันนี้คือแถวที่ขึ้นงานนะคะ หมายความว่าเราทำช่องแบบนี้มาตั้งแต่ทุกอันแล้ว เราทำช่องมาหมดแล้ว พอมาถึงตรงนี้นะคะ ในสิ่งตอนที่เราจะข้ามนะคะ แล้วก็นับตามช่องที่เราต้องการนะคะ แล้วข้ามมา โดยการข้ามมา แล้วข้ามมา F ตรงนี้นะคะ F ในช่องหลักที่4ไหม 1 2 3 4 มันจะเป็นการ 1 2 3 4 นี่คือการ F งาน ข้ามหลักมานะคะ ใช้ F ไม่เหมือนกันนะคะ สังเกตงานนะคะ ข้างฝั่งแรกคือการ F นะคะ F แล้วก็ข้ามไปค่ะ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ งานไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ จนไปถึงฝั่งนี้นะคะ อันนี้คือการจบแถวค่ะ จบแถว เห็นไหมคะ พอ F มาถึงนี้ 1 2 3 4 ทำ3ห่วง ข้ามค่ะ เราจะไม่เข้าโพดเลยนะคะ เราจะ F เลย F คือตัว C C แล้วก็ขึ้นงานในแถวที่10เลยนะคะ นี่เห็นไหม แถวที่10 แถวที่10 แล้วงานก็จะเข้าไปตามแบบเดิม อันนี้คือเราไม่ต้องเพิ่มลายแล้ว จากหน้าอกเรา36พอดีแล้วนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ขึ้นไป แต่ถ้าเราอยากจะทำแบบเข้ารูปนะคะ ทำแบบเข้ารูปเราก็ต้องทำแบบนี้ค่ะการรวบห่วงรวบช่องแบบนี้นะคะ แต่เราต้องเกลี่ยงานดีๆนะเกลี่ยงานดีๆ ถ้าเราเกลี่ยงานดีๆมันจะ balance สวยงามนะคะ เอาละค่ะจบคลิปกันแค่นี้นะคะ นี่คือการทำ ให้ดูมุมสูงนะคะ นี่คือการ เข้าแขนลายสายหยุดนะคะ สายหยุดนี่ไม่ได้ขี้เกียจนะสายหยุดที่หอมๆสวยๆนะคะ <laughs> มีคนเจ๊แพรแซวสายหยุดรวยแล้วไม่ต้องทำงานไม่ใช่นะคะ ดอกสายหยุดนะคะแม่ดอกสายหยุดนะคะนี่นะคะเห็นไหม นี่นะคะเห็นไหม เห็นไหมคะ อันนี้นะคะสองข้าง จบงานนะคะจบงานคลิปนี้นะคะคลิปนี้นะ จบงานคลิปนี้นะคะให้ดูกันแบบ มุมกว้างๆอีกรอบหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ งานคลิปนี้นะคะจะจบด้วยตรงนี้นะคะ เราจะทำต่อไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าก็จะเป็นการทำลายชายนะคะ ลายชายอันนี้เห็นไหมคะสองข้าง ก็จะทำลายชายเราสังเกตนะคะเห็นไหมงานเขาจะ curve มานะคะ curve มา คือการเพิ่มลายเนี่ย curve มาแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ลงมา curve มาอันนี้คือการขยายหน้าอกนะคะ ดูนะคะเห็นไหมงานจะเป็นแบบนี้นะคะ งานจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือแขนนะคะ แขน อันนี้จะ พอดี16นิ้วเนาะวัดไว้แล้ว เอาละค่ะจบคลิปแก้ไขในการเข้าแขนของแม่สายหยุดแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย love love